แน่นน้ำเติมเต็มอยู่
ครับผมพ่อมาย้ำแม่นบ่พ่อโค้งสุดท้ายแม่นบ่
อืมนั่นแหละสามโตก็ตัวนั่นแหละตัดหน้าล้างเอาโลดสามโต
สามตัว มีตัวใดแน่ล่ะพ่อเว้าโลดเว้าออกมาเลยเพราะว่าอัดบันทึกคลิปอยู่นี่
สามโตเพิ่น อืมเจ็ดแปดสามแต่ว่าเพิ่น
เจ็ด
เพิ่นหนักเจ็ดสองสองเจ็ดเด้อ
เจ็ดแปดสามตัวหนาคือเจ็ดสองสองเจ็ด
อืม
ย้ำโค้งสุดท้ายคุณพ่อนิพนธ์กทมเดี๋ยวนี้ผมกำลังอยู่วัดปูโนนสมโฮงพอดีปู
อืม โอ้
พ่อผมกำลังอยู่วัดกับปูโนนสมโฮงพอดี
เพิ่นปล่อยไทยยังนอนสมอง
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้ว
เออเดี๋ยวผมเปิดเบิ่ง
ครับ เป็นนั้นว่าพ่อโทรมาย้ำอีกรอบมันบ่ผู้
แม่น
เพิ่นมาเข้าฝันอีกบ่เพิ่นมา ย้ำอีกบ่ครับสำหรับผู้เพิ่นเคยมาบอก
นั่นแหละเพิ่นก็ บ่จะเซ็ตเองเอาไว้ ว่างไว้จะเซ็ตเอง
ครับ
ว่างยังว่างไว้ตี ไอ้ เพิ่นย้ำอย่างบ่ตี
ครับผม
เพิ่นก็ว่า อันอันเว้าไปแล้วเขาก็บ่บ่เคยได้เว้าหลายรอบเว้าเที่ยเดียว
ครับผม
เขาว่าจั่งซี้ก็คุยกันเที่ยเดียวบ่ได้คุย บ่อยๆนักคุยเที่ยเดียวก็คือจบเขาว่า แต่แรงเพิ่นย้ำตัว
ครับ
อืม อืม
ครับ
ก็เลยว่าเออยันยันลืม ยันยันมันเน้นเน้นมันนัก
ครับ
ลองเบิ่ง
ครับตัวเน้นๆตัวมั่นใจสุดๆสามตัวมีตัวใดนะก็พ่อ
นั่นล่ะ เจ็ดแปดสาม
เจ็ดแปดสาม
สองตัวก็เจ็ดสองสองเจ็ด
เจ็ดสองสองเจ็ดเน้นสุดล่าเน้นเน้นสุดข้างๆนี่คือมั่นใจสุดๆคือ
เจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด
เจ็ดสองสองเจ็ดมันบ่พ่อ
อืม
เลขนางฟ้า
เพิ่นก็ไม่บอกนะว่าล่างบนแต่เพิ่นก็เน้นแค่นี้แต่มัน ส่วนบ้างมันขึ้นล่างขึ้นบนอยู่นั่นแหละ
ครับ
เลขตัวเดียวนั่นก็บนล่างไว้แล้วกัน
ครับผม
อืมแปดเจ็ดแปดสามก็ตัดเอาก็ได้แล้วแต่ บ่ตัดก็ใส่ตรงๆก็ได้
ครับผม ครับ
นั่นนะบอกขึ้นนี่แหละ
ครับผม
อ่า
มาบอกมาย้ำอีกแล้วแม่นบ่
แม่น
ครับผม
เพิ่นเพิ่นยังมาถามอาการพ่อได้ว่า ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
พูดน่ะ
ก็ค่อยค่อยยัง
ปานนั้นเลยบ่พ่อ
ค่อยยังชั่วแล้วครับนั่นเหรอ
บู๊ยมาถามดีขึ้นแล้วแม่นบ่ใช่ไหมจังซี่บ่พ่อ
อืม ไม่ไม่เป็นไรหรอกฉันดูแลอยู่
โอ้ทั้งสองทั้งสององค์ทั้งสองรูปเพิ่นสองคนเพิ่นนั่นบ่
มีเสียงผู้เดียวเมื่อคืนมีเสียงผู้เดียว
มีเสียงผู้เดียวเมื่อคืนนี้
แต่กสิมาสองแต่มีเสียงผู้เดียวตั้งแต่นั้นมา พ่อ ตกวันพระมาพ่อจะแต่งผ้าเข่าผ้านำให้เพิ่นกูกูผาได้ได้บัดนี้
ครับ
เฮ็ดผ้าเข่าขนมไทย
ขนมไทย
เออแล้วก็มี น้ำขิน้ำแดงน้ำเปล่า
น้ำ น้ำขิง
ข้าว อ่า
เออ
น้ำแดงน้ำเปล่าข้าวแล้วก็ขนมไทยหนึ่งอย่างแล้วก็กับข้าวเรากินอะไรเขาก็กินกับเราเขาไม่ได้เกี่ยงว่าเอาโน่นเอานี่
ครับ โอ้
อืม
กิน มักลาบงัวก็กินลาบงัวนำกันกับเราไปเลยบ่พ่อ
อืม แม่นเขากินหยังไงแบ่งให้เพิ่นล่ะ
อืม
บ่ได้เดือดร้อนกับกับข้าวหรอก
ครับ
ไปเฮ็ดแก้วน้ำเพิ่นบอกให้เอาแก้วแบบนี้ก็ซื้อแก้วแบบนี้
ครับ
เขาก็เขาก็ใส่กระทงเขากับก็ใส่ถ้วยน้อยอย่างซี่นะ
ครับ
เพิ่นบอกแล้วก็เฮ็ดตามเพิ่นบอกแหละแต่ทุกเที่ยเพิ่นบ่เคยไหว้หาพระเขาพระน้ำเนาะ
ครับ ครับ
มื้อนอนอยู่โรงพยาบาลเพิ่นไหว้หาพระเขาพระน้ำให้เพิ่นกินน้ำเพิ่น
ครับ
วันพระก็เลยหาหาให้
ครับ
อาจจะเพิ่นก็มาถามอาการดีขึ้นยัง
ครับ
บอกเดินได้แล้วครับจากเดินบ่ได้หรอก
ครับ
ไม่เป็นไรหรอกฉันดูแลอยู่
พู้นน่ะ บู๊ย
อ่านั่นแหละมันไม่ไม่พูดถึงตัวเลขนะ
ครับ
มีแต่ว่ามีแต่ว่าเนี่ยที่เราคุยกันก็เหมือนเดิมแหละอะไรก็อันนั้นแหละ
อืม
ไม่ได้บอกว่าย้ำตัวนี้ตัวนั้นที่เราคุยกันแล้วก็เหมือนเดิมล่ะตัวอะไรก็อะไรอะไรก็อันนั้นแหละ
ครับ มีแต่เสียงบ่มี บ่เห็นหน้า
อืมมีแต่เสียงเสียงไม่ยิ่ง
อือ เสียงบ่มี
เสียงหวานหวานคืออย่างเสียงเบาเบาอันมอน
โอ้ อยู่ข้างบ้านพ่อมีพระ มีศาลพระภูมิศาลหยังอยู่บ่พ่อ
มีมีศาลตายาย
มี ศาลตายาย
ถาม
โอ้
ถามคนอยู่แถวนี้ก่อนถามว่าเมื่อก่อนตรงเนี้ยตรงที่รั้วบ้านยายเนี่ยมันมี
ครับ
โพ่นปวกบ่ถามเพิ่น
ครับ
บอกมีที่จ้าเพิ่นว่าโพ่นปวกอันเบ้อเร่อเลยอยู่ตรงเนี้ยโอ้ยแสดงว่าเพิ่นเป็นพญาปวกจอมปลวกนี่เลยวะ
ครับ อืม ครับ
ผู้เจ้าของที่ที่เพิ่นขายเฮ็ดหมู่บ้านนี่ล่ะก็เลยถามว่าอยู่ตรงเนี้ยบริเวณนี้มีโพ่นปลวกมีจอมปลวกบอกเพิ่นว่ามีพะนะ
ครับ อืม
บอกซื้อ
ครับ
บอกเป็นผู้นึงเป็นหมอผู้ผู้ผู้ชายนี่เป็นหมอแต่บ่มีเสียงผู้ชายเสียเด้
ครับ
ผู้ผู้เมียน่ะผู้เมียน่ะก็เป็นพยาบาลประมาณนี้
ครับ
ผู้เพิ่นสิงอยู่สมัยที่สมัยที่บ่ทันเจริญคนมานี่เห็นตลอดเลยว่าอยู่โพ้นปวกมองพออยู่นี่
ครับ
สมัยนั้นบ่เจริญเนาะเป็นป่าเนาะที่แถวนี้
ครับ
คนแปลกหน้ามาแล่นก็เจอแล้ว
อืม
โพ้นปวกอยู่อยู่ตรงหัวหัวบ้านพ่อพอดี
ครับ
โพ้นปวกใจก็ว่าคนเห็นตลอดเลย
อืม
หมอเป็นผู้ผัวเป็นเป็นหมอผู้ผัวผู้เมียเป็นคู่ก็ว่าซั่นแต่ว่ามีแต่
แต่ว่าได้ แต่ว่าได้ยินเสียงนี่มีแต่เสียงผู้หญิงเป็นผู้มาเว้า
แม่นมีแต่เสียงไม่ยิ่งสองคน
สองคน
อืม
โอ้
งวดงวดที่เพิ่นมาบอกหนึ่งสี่ก็สามสองมันแม่นเป็นยังไงฮะ
ครับ
จำจำได้ว่าที่งวดที่ออกหนึ่งหนึ่งสี่
ครับ
ตอนช่วงตอนนั้นผมไปขี่วินอยู่ตอนนั้น
ครับ
ไอ้พ่อใหญ่พ่อใหญ่อันหวยออกแล้ว เจ้าถือว่าอันว่าว่าถือว่าเจ้าถือผู้เดียวพนะว่าข้างบนมันออกสามสอง
อืม ครับ
ข้างล่างมันออกหนึ่งสี่
ครับ
เศร้าหวยออกเด้เศร้าหวยออก
ครับ
ข้างล่างมันออกหนึ่งสี่เลย
ครับ
เจ้าถือผู้เดียว ตื่นเช้ามาผมก็ไปใส่เลยแล้วหนึ่งสี่
อือ
ลอยคูณลอยออกมากหนึ่งสี่ไปเลยว่ะ
เป๊ะเลย ป๊าด
บาทนี้งวดที่ออกหนึ่งสี่ข้างล่างแล้วบ่ล่ะ
ครับ
งวดต่อมาผมก็ซื้อสามสองอีกเข้าอีก
เข้าอีก
ฝันเทียเดียวได้สองงวด
อันที่ อันงวดสามสองสามนี่ได้หลายปานใดพ่อ
อันนี้ได้สองร้อยคูณสองร้อย
สองร้อยคูณสองร้อย
งวดวันที่มันออกหนึ่งสี่ห้องกับเสียเนาะ
ครับ
ก็ได้ร้อยคูณร้อย
แสดงว่าคันเพิ่นได้มาบอกนี่แม่นเลยเนาะพ่อเนาะ
อืมแล้วก็ศูนย์เก้าศูนย์หกมันก็เว้าอยู่มั่งสั่นละแต่เพิ่นบ่ได้บอกดู
ครับ
แล้วก็เฮามาเรียกร้องเพิ่นบ่มาเดี๋ยวเพิ่นนึกแต่แต่เพิ่นเรียกมา
ครับ
แต่ว่างวดนี้เห็นเห็นว่าพอเจ็บพอเกิดอุบัติเหตุนี่เราก็เลยไปบอกที่โรงพยาบาลนะตามไปเบิ่งอยู่โรงพยาบาลมันบ่เป็นหยัง
ครับ กิ้งล้อมอ้อมว่ามันสิเสียชีวิตบ่เป็นหยังเลยติพ่อ
มันก็จุกธรรมดาแล้วโอ้ย
จุกธรรมดา
ตามลักคนอายุปานนี้เนาะ
ครับ
รถส้นปิวแว่นไปนั่นก็
ครับ
ผมว่ายากไปแล้วสิรอด
ครับ
ปิวแว่นจะว่ากิ่งจะตลบเนาะ
เอา ว่าเพิ่นก็แสดงว่าเพิ่นดูแลคุ้มครองพ่ออยู่ตลอดเนาะ
ดูแลเออ
บาดนี้
บ้านนี้
งวดวังที่ผ่านมานั่นก็ถูก คุณแม่ถูกได้สามตัวตรง
ถูก ในสามตัวตรง
อืม คุณพ่อนอนโรงพยาบาล
แมน
ครับ บัดงวดนี้จัดให้สามตัวทั้งสองตัวเลย
แมน
ตัวใดก็พ่อ
เจ็ดแปดสาม
เจ็ดแปดสาม
แล้วก็เจ็ดสอง
แล้วก็เจ็ดสอง
อืม
นะครับ
มันสิโศกบ่โศกบ่ฮู้คันถือว่าโศกก็ถือว่าพองวดนี้บุญพอหลายกันโศก
ครับผม
อืม
อ่ะ ครับขอบคุณพ่อหลายๆครับพ่อ
แต่เพิ่นก็ อืม ครับครับครับ
ครับ สวัสดีครับ
โชคดีโชคดีครับเอ้าวันที่สิบเจ็ดเจอกัน
ครับผม ครับผม
อ่าโอเคโอเค